ลโหลสวัสดีค่ะ มาพบกับแพรนะคะ ในช่อง Petite Prae ค่ะ วันนี้นะคะ แพรจะพาไปดูขนมตาบิก้าค่ะ ที่เขาชอบ featuring กับเอลซ่าของเรานะคะ ก็เป็นตัวนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็น Frozen สองนะคะ ของอันนี้จะเป็นขนมเขาบอกว่าเป็นขนมข้าวโพดไหนดูแป๊บนึง อันนี้เป็น corn snack นะคะ vanilla flavor ค่ะ ข้างหน้าซองนะคะ ก็จะเป็นเอลซ่านะคะ แล้วนี่ก็เป็นอันนาค่ะ แต่ว่าเป็นภาคสองเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเป็นแพรก็คือซื้อมาเพราะอะไรคะ ขนมหรือของแถม แน่นอนค่ะว่าแพรก็ซื้อเพราะของแถม ของแถมของเจ้าขนมตัวนี้นะคะ จะเป็นสายคล้อง mask ค่ะ หรือว่า mask strap นะคะ เป็นสายคล้อง mask สุด cute ค่ะ เขาบอกแบบนี้ ขนมนี่อ่าหกกรัมนะคะ เป็นตาบิก้า นี่ค่ะ เขาจะมีสายปรับความยาวให้ด้วย แบบนี้นะคะ เขาบอกว่ามี สิบสอง แบบให้สะสม แต่ว่าโชว์เราทั้งหมด หก แบบแบบนี้ค่ะ อืม ไม่ต้องพูดเยอะเราไปแกะกันเลยดีกว่า ข้างในจะเป็นยังไง อืม นี่ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีตัวขนมค่ะ ขนมอยู่ในซองแบบนี้นะคะ เป็นแบบอบนะคะ ไม่ได้แบบทอดนะเขาเขียนไว้นะคะ Baked not fried ของ Big One Group ค่ะ ดูขนมไหม หรือว่าเดี๋ยวค่อยดูดีกว่า เพราะว่าถ้าแกะแล้วก็ต้องกินเลย ขนมซองเท่านี้ ไปดูสายคล้องแมสของเรา นี่น่ารักมากเลยค่ะ นี่จริงๆ อยากจะซื้อมาสามห่อสี่ห่อ แต่ก็ซื้อมาทำไมเยอะแยะนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ ไปแพ็กแกะแป๊บนึง อืม นี่ แต่ว่าตรงนี้มันจะใหญ่หน่อยเวลาแบบใส่แมสแล้วมันจะหนักหนักหน่อยอะค่ะ ตรงนี้เป็นอ่า stopper นะคะ ไว้ปรับความยาวแบบนี้ค่ะ ฟรึบสมมุติเราเอาแค่นี้ ดูลายดีกว่า น่ารักมากเลยค่ะ เขียนว่า is magical นะคะ นี่ โฟกัสเร็ว โฟกัสหน่อย ไม่โฟกัสให้เลย นี่นี่นี่ เป็นเอลซ่ากับอันนานะคะ นี่ อันนี้เป็นเอลซ่ากับอันนา จริงๆแล้วว่าแพรซื้อมาสองอัน อีกอันนึงไปดูลายกันอีกอันนึงดีกว่า นี่ค่ะ อีกอันนึง ตื้อๆเป็นลายโอลาฟนะคะ นี่โอลาฟน่ารัก เขียนว่า element ค่ะ เป็นโอลาฟ น่ารักมากเลย แต่อันนี้แพรใช้มาสักพักหนึ่งแหละ แต่ยังไม่ได้มีโอกาสมาให้ดู จะเป็นแบบนี้ สรุปนะคะ ตอนนี้แพรก็จะมีสายคล้องแมสสองอัน แบบนี้เดี๋ยวแพรจะสลับกันใช้ แต่ตอนนี้เซเว่นหน้าบ้านแพรหาไม่เจอแล้วนะ ขนมอันนี้น่าจะไม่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 ผลิตหรือว่าไม่ขายแล้ว เดี๋ยวไปลองกับแมสดีกว่าว่ามันจะออกมายังไงสักครู่นี่ค่ะ ไปได้แมสมาแล้ว แมสของแพรนะคะวิธีการก็คือแบบนี้เราจะใช้ตรงนี้นะคะ เป็นสายคล้องที่เกี่ยว แต่แพรความรู้สึกแพรคือว่ามันก็โอเคนะ แบบเออแต่ว่ามันจะหนักๆหน่อยนะตรงเนี้ย ใส่ให้ดูนะคะสักครู่หนึ่ง แต่แพรรู้สึกว่ามันดีตรงที่แบบเราหมุนปรับตรงนี้ได้เลยเนี่ย มันหมุนได้รอบเลย สมมติเราใส่ผิดด้านใช่ไหมเราก็แค่หมุน เนี่ย สองข้าง อืมท่าดามาละค่ะ นี่ ก็จะเป็นสายห้อย mask แบบนี้ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ นี่ แล้วเราก็ปรับความยาวได้ สมมติเราจะเอาแบบ ยาวหน่อยแล้วก็ดึงออกไป เราเอาสั้นหน่อยแล้วก็ดึงเข้ามาอย่างนี้ ประมาณนี้นะคะ โอ้โหแมสอันใหญ่มากเลยอะเต็มหน้าเราเลยอะแต่เราต้องแบบ ไปหมุนตรงนี้ไปพับตรงนี้ ถ้าสมมติเราแบบอ่ะไม่ใส่ก็ ห้อยอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปรับได้ว่าจะเอาสั้นหรือยาวแค่ไหนเนาะ อย่างที่แม่บอกนี่ข้างหลังมันใช้ได้ ก็ประมาณนี้นะคะ เนี่ย เพราะอะไรขนมหรืออะไรของเล่นตลอด ไปแกะดูขนมกันดีกว่า เรามาแกะขนมกินกันดีกว่าค่ะ จริงๆคือเห็นชุดก็คือจะนอนแล้วค่ะ แต่ว่า ไหนๆก็มาลองทำซะหน่อย แต่ว่าไม่เป็นไรเราก็ค่อยแปรงฟันใหม่ได้ ขนมนะคะ นี่ข้างในจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นอ่า ข้าวโพดเนาะเขาบอกเป็น corn snack นะคะ เป็นกลมๆแบบนี้ อืม corn snack รสวานิลานั่นแหละค่ะ อืมคิดถึงคนที่แบบมาช่วยชิมขนมด้วยเลยอ่ะ ต้องมาคอยคนนับเดี๋ยวนับเองเมื่อกี้กินมาแล้วสองนะคะสาม สี่ ห้าห้าแล้วค่ะ หก เจ็ด แปดกินหมดไหมเนี่ยเก้าค่ะ สิบแล้ว หกคำได้กี่ชิ้นนะคะสิบแล้วนะสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามค่ะ ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว สิบสี่ สิบห้า สิบหกค่ะสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ชิ้นสุดท้ายค่ะ ยี่สิบเอ็ด ก็คือหกกรัมจะมียี่สิบเอ็ดชิ้นนะประมาณนี้เนาะ ยังไงช่วงนี้นะคะโควิดก็กลับมาระบาดอีกแล้วอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ใส่หน้ากากแล้วก็ล้างมือนะคะ หลีกเลี่ยงที่มีคนเยอะๆยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะวันนี้แพรลาไปก่อนเดี๋ยวไปล้างมือแล้วบ๊ายบายค่ะ